I'm okay translated into Vietnamese means I am okay. I can deal with my upset. I don't need any help. Thank you. เวลาที่เขาบอกว่าผมโอเค มันแปลว่า ผมโอเคจริงๆ แล้วผมสามารถจัดการกับความรู้สึกแย่เนี้ยของผมได้ด้วยตัวของผมเอง ผมไม่ต้องการการช่วยเหลือใดๆ I don't need any help. Thank you. ขอบคุณมากนะ Without this translation, when he says I'm okay, she may hear ผู้หญิงอาจจะได้ยินเป็นว่า คือคือถ้าคุณไม่ไม่รู้สิ่งนี้นะ ผู้หญิงก็จะผู้หญิงทั่วไปเนี่ยก็จะคิดว่าเขาหมายถึง I'm not upset because I do not care uh, or she may hear I am not willing to share with you my upset feelings. I don't trust you to be there for me. ผู้หญิงอาจจะได้ยินว่า เออ ผม เอ่อ ผมไม่ ผม ผมไม่ได้รู้สึกแย่เพราะผมไม่ได้แคร์อะไรเลย เออ เพราะผมไม่แคร์คุณอยู่แล้ว หรือ หรือเธออาจจะเข้าใจไปว่า ผมไม่อยากจะแบ่งปันสิ่งที่ผมรู้สึกความทุกข์ของผมกับคุณ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ ไม่ไว้ใจว่าคุณจะสามารถอยู่ตรงนั้นเพื่อผมได้ เออ นะคะ ผู้หญิงก็จะตีความไปแบบนี้ ก็เลยจะยิ่งคะยั้นคะยออยากให้ผู้ชายพูดนะคะ พอพูดแล้วมันรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ trustworthy ดีนะ อย่างนี้มาประโยคที่สองค่ะ ถ้าพูดว่า I'm fine จะหมายถึงว่า จริงๆ แล้วหมายถึงว่า I'm fine because I'm successfully dealing with my upset or problem. I don't need any help. If I do, I will ask. ก็หมายถึงว่าผมสบายดี เพราะว่าผมก็ก็จัดการกับความรู้สึกแย่ และก็จัดการกับปัญหาได้ได้สำเร็จลุล่วงดีไม่เป็นไร ผมไม่ยังไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆ ถ้าเกิดผมต้องการเนี่ยเดี๋ยวผมจะผมจะถามเองนะ ผมจะขอความช่วยเหลือเอง คุณไม่ต้องยุ่งเลย Without this translation, when he says I'm fine, she may hear I don't care about what has happened. This problem is not important to me. Even if it upsets you, I don't care. ผู้หญิงอาจจะคิดว่าผู้ชายกำลังพูดว่า ผมไม่แคร์ว่าอะไรเกิดขึ้นไปแล้วหรอก เพราะปัญหาเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้สำคัญอะไรกับผมเลย ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่ผมก็จะผมก็ไม่แคร์อยู่ดีนะคะ I don't care about what has happened. เออ ประมาณนั้น ผู้หญิงก็จะไปตีความแบบนี้ว่า อ๋อ ที่เราทะเลาะกันเมื่อกี้มันไม่สำคัญเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าผู้ชายพูดว่า it's nothing มันไม่มีอะไรเลย แปลว่า nothing is bothering me that I cannot handle alone. Please don't ask any more questions about it. ก็คือมันไม่มีอะไรเลยที่ทำให้มันมันรบกวนผมอะที่ผมแบบ คือไม่มีอะไรที่มันมาที่ผมจัดการไม่ได้ด้วยตัวคนเดียวอะจะหมายถึง nothing หมายถึงว่าก็ก็ไม่มีอะไรไง ผมมั่นใจว่าผมจัดการเรื่องนี้ได้ มันก็เลยเป็นเรื่องที่มันไม่มีอะไรไง เออ เพราะฉะนั้นหยุดโปรดอย่าถามคำถามอะไรมากไปกว่านี้เลย เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆ ผมจัดการได้นะคะ Without this translation, when he says nothing is bothering me, she may hear แต่ผู้หญิงเนี่ยจะตีความไปอย่างนี้ค่ะว่า I don't know what is bothering me. ผมไม่รู้ว่าอะไรกำลังกำลังทำให้ผมรู้สึกแย่ I need you to ask me questions to assist me in discovering what is happening. ผมอยากให้คุณถามคำถามผมเพื่อที่จะช่วยให้ผมรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ At this point, she proceeds to anger him by asking questions when he really wants to be left alone. ซึ่งณจุดนี้พอผู้หญิงคิดแบบนี้ค่ะ เธอก็จะยิ่งทำให้เขาโกรธหนักกว่าเดิมโดยการถามคำถามเขามากขึ้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอยากจะแค่ถูกทิ้งไว้คนเดียวอยากอยู่คนเดียวอ่ะเขาแค่อยากอยู่คนเดียวเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยพอเราเข้าใจต่างกันเนี่ย มันกลายเป็นว่าความปรารถนาดีของผู้หญิงเนี่ยมันทำให้ผู้ชายโกรธได้เลยนะ เออ มาดูต่อค่ะ It's alright ทุกอย่างโอเค ทุกอย่าง fine โอเค ถ้าแปลนะคะ แปล ถ้าแปลอันที่ถูกก็คือ this is a problem but you're not to to blame ก็มันก็เป็นปัญหาแหละ แต่ว่าคุณคุณไม่ได้ต้องมารับผิดชอบ but you're not to blame blame แปลว่าตำหนิ ก็คือเป็นการผู้ชายพยายามจะบอกผู้หญิงว่า เออ ใช่ มันก็มีปัญหาแหละ แต่ว่าคุณไม่ต้องรู้สึกแย่ คุณไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองผิดหรอกนะ I can resolve this within myself if you don't interrupt my process by asking more questions or offering suggestions. ผมเนี่ยจะสามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้ด้วยตัวของตัวเอง ถ้าคุณไม่มามัวแต่ขัดจังหวะกระบวนการกระบวนการนี้ของผมในการถามคำถามหรือว่า offering suggestion อยู่นั่นแหละ หรือการแบบว่านำเสนอวิธีแก้ just act like it didn't happen and I can process it within myself more effectively. แค่พยายามมองว่ามันมันไม่เกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แล้วผมเนี่ยจะสามารถเอ่อ process จะสามารถเอ่อประมวลผลด้วยตัวของผมเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ ซึ่งเวลาที่ผู้หญิงตีความเนาะ ถ้าผู้ชายพูดว่า it's alright ทุกอย่างโอเคนะคะ คุณอาจจะได้ยินว่า this is the way it is supposed to be, nothing needs to be changed. นี่ก็เป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วนี่ มันไม่มีอะไรจะต้องเปลี่ยนแปลง you can abuse me and I can abuse you. คุณก็สามารถทำตัวไม่ดีกับผม แล้วของผมก็สามารถทำตัวไม่ดีกับคุณได้ Or she hears it's alright this time but remember it is your fault. หรือผู้หญิงอาจจะได้ยินว่าเอ่อครั้งนี้มันโอเคนะ ครั้งนี้มันไม่เป็นไร แต่ว่าจำไว้เลยว่าเนี่ยคือความผิดของเธอ You can do this once and it and don't do it again or else. คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น แต่แต่ครั้งหน้าห้ามทำอีก เออ ผู้หญิงก็จะเข้าใจเป็นแบบนี้ว่าอ่ะสมมุติเวลาเราทะเลาะกับแฟนอะเวลาคุณทะเลาะกับแฟนแล้วผู้ชายพูดว่า เออ it's alright เออ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ผู้หญิงก็จะแบบ ไม่เป็นไรจริงหรอ แปลคุณคุณหมายความว่าไงอ่ะ คุณหมายความว่าคุณก็สามารถทำตัวอย่างนี้กับฉันได้ แล้วฉันก็สามารถทำตัวอย่างนี้กับคุณได้ หรือแบบมันแปลว่า หรือว่า หรือมันแปลว่ามัน alright มันโอเคครั้งนี้ แต่ว่ามันเป็นความผิดของฉันอย่างเงี้ยหรอ ฉัน เธอ เธอ คุณกำลังบอกว่าฉันผิดอย่างเงี้ยหรอ it is my fault อย่างเงี้ย เออ แล้วฉันห้ามทำอย่างนี้อีก เนี่ย มันก็ผู้หญิงก็จะตีความไปแบบนี้ เวลาผู้ชายตัดบทนะคะ ถ้าคุณตัดบทเขาจะคิดแบบนี้เลย ทีนี้ค่ะ ต่อมา it's no big deal นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะแปลว่า it is no big deal because I can make things work again มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าผมเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาให้มันให้มันกลับมา work อีกครั้งได้ไม่เป็นไร Please don't dwell on this problem or talk more about it. อย่าจมอยู่กับปัญหานี้เลยหรือแบบเราไม่ต้องพูดปัญหานี้กันแล้วเนาะ This uh, that makes me more upset เพราะว่ามันจะทำให้ผมรู้สึกแย่กว่าเดิม I accept responsibility for solving this problem. ผมรับรับผิดชอบ ผมพร้อมจะรับผิดชอบต่อการเอ่อต่อปัญหานี้และและและจะแก้มันให้คุณแน่ๆ It makes me happy to solve it. มันจะทำให้ผมรู้สึกดีมากเลยที่ที่ผมจะได้แก้ถึงสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยพูดว่า it's no big deal เพราะมันเป็นปัญหาที่แก้ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วนะแล้วผมยินดีที่จะแก้ให้คุณด้วย เพราะฉะนั้นเอ่อผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้คำแปลเนี่ยนะคะ เวลาที่ผู้ชายพูดว่า it's no big deal ผู้หญิงอาจจะตีความไปว่า you are making a big deal out of nothing. คุณกำลังทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ What concerns you is not important. Don't overreact. สิ่งที่ทำให้คุณที่คุณกำลังแบบกำลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ overreact ภาษาไทย คือสิ่งที่คุณกำลังเล่นใหญ่กำลังแบบว่าที่คุณกำลังกังวลอยู่เนี้ย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะ อย่าเล่นใหญ่มากนักจะได้ปะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยอะผู้หญิงอาจจะคิดแบบนี้ เวลาที่ผู้ชายพูดว่า it's no big deal มันจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกผิดค่ะว่า เฮ้ย ฉันกำลังเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ว่าปัญหาที่ผู้ชายบอกว่า no big deal เนี่ย เอ้ามันทำไมมันกลายเป็น big deal สำหรับฉันล่ะ ฉันแย่ใช่ไหม ฉันดราม่าเกินไปใช่ไหมอ่ะรู้สึกผิดอีกนะคะ ผู้หญิงได้ฟังปั๊บรู้สึกผิดอีกนะคะ นี่คือมุมมองของผู้หญิงเนาะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายก็คือ it's no problem มันไม่ไม่มีปัญหา ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย ความหมายที่แท้จริงของประโยคนี้คือ I have no problem doing this or solving this problem. It is my pleasure to offer this gift to you. ผมไม่มีปัญหาเลยกับการแก้ปัญหาปัญหาอันนี้ มันเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับผมซะอีกที่ผมจะได้ได้ให้ของขวัญคุณ เออได้ให้คุณในสิ่งนี้นะคะ เวลาที่พูดว่า it's no problem แต่ผู้หญิงจะคิดว่า ผู้หญิงจะคิดว่า this is not a problem นี่มันไม่ใช่ปัญหาเลย Why are you making it a problem or asking for help? ทำไมคุณถึงทำให้มันกลายเป็นปัญหาแล้วขอความช่วยเหลือแบบเนี้ย She then mistakenly explains to him why it is a problem. เธอก็เลยต้องอธิบายกับเขาให้ให้เขาฟังว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหา เวลาที่ผู้ชายพูดว่ามันไม่ใช่ปัญหา เราก็เลยอยากอธิบายว่าคุณหมายความว่าอย่างไงมันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นปัญหาชัดๆด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะคะ Using this March and Venus phrase dictionary can assist women in understanding what men really mean when they abbreviate what they are saying. Sometimes what he is really saying is the opposite of what she hears. เขาก็เลยบอกว่าการที่คุณมี dictionary แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าผู้ชายหมายความว่ายังไง เวลาที่เขาใช้คำพูดสั้นๆ แบบนี้ I'm okay, I'm fine, it's no big deal, it's no problem อะไรพวกเนี้ย ซึ่งพอพอเราจะเห็นได้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยตีความไปแบบในทิศทางตรงข้ามโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ กับสิ่งที่เธอได้ยินกับสิ่งที่ผู้ชายอยากจะสื่อจริงๆอะเนาะเออ ประมาณนี้